รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปศึกษายุทธวิธีการบุกคู่ต่อสู้สไตล์ เอ ไอ พร้อมกันครับ เอ ไอ เลือกเปิดกระดานขึ้นไปด้วยเบี้ยหน้าเม็ด ดูว่าจะสู้กันยังไงสำหรับคู่นี้ จังหวะนี้เล่นไวเลย เอ ไอ เลือกใช้สามเบี้ย โอ้โห จ่อทิ่มสูงเลยนะ ดูว่าหมากแดงเขาจะรับมือยังไง เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน จังหวะนี้เปิดเบี้ยปีกซ้ายขึ้นมา เอ ไอ ทิ่มเลยครับผม อ่า รอจังหวะนี้อยู่แล้วครับ เอาละอึดอัดหน่อยครับสำหรับหมากสีแดง เอ ไอ นี่ เรียกว่าปล่อยหมัดไวเลย จังหวะนี้หุบเรือกด จับขุน เอ ไอ กดน้ำซะแล้ว แต่ เอ ไอ ก็ไม่กลัวครับ โอ้โห ยังเฉย กินตัดเอาคองเรือก่อน ดอกนี้ ลูกคมผู้เล่นไปโอเคซะแล้วสำหรับ เอ ไอ เลือกใช้ม้าโยงขวา จังหวะนี้แทงขึ้นมาเลย อ่ะ กิน เหมือนจะเสียเปรียบนิดหน่อยครับสำหรับหมากสีแดงจังหวะนี้ แต่เพื่อต้องการบุกตีหน้าขุน เอ ไอ ครับผม ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดจริงๆ เอาละ โคนปะทะม้า จังหวะนี้ เดินโคนครับผม ทิ่มเข้าไป จังหวะนี้โดนแต้มนี้ครับ อ่ะ ไล่เรือ หุบครับ โอ้โห หุบอย่างนี้ผู้เล่น PlayOK อย่างนี้กินตัดโคนเลย จังหวะนี้ไม่กินม้าด้วยครับผมโอ้โหเลือกกินเบี้ยสูงนะ ผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ โอ้โหงี้ไอก็วิ่งหนีครับผม ลุก โอ้โหน่าจะหลุดครับสำหรับผู้เล่น PlayOK กิน เสียหายครับโดนลุกไปอ่ะกินม้า อย่างนี้ขุนเหมือนกับโดนล็อกคอตีเข่าครับผม จับเรือครับผม ฟาดเข้าไป หมากรุกนี่เดินผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับ เอ ไอ ตามกระซวกไส้ครับลุก โอ้โหเอาละครับอยู่ไม่สุขแล้วสำหรับขุนแดง จังหวะนี้ไอครับผมเสริมเรือมาอีกลำหนึ่ง โอ้โหคงต้องมอบตัวครับจังหวะนี้นะ ดูครับเนี่ย เดินม้ามาตำแหน่งนี้ เรียกว่าผูกเรือ แต่ เอ ไอ ก็มีท่าไม่ตายครับเผด็จศึกด้วยม้า ฟาดทำลุกจนขุนแดงไปณตำแหน่งนี้ครับทุกท่าน ม้าลอยมากลางอากาศเลยดอกนี้ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาศึกษาทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับก็จะได้ประโยชน์จากบันทึกหมากทุกเกมที่นำมาฝากกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตามเจอกันใน อี พี หน้าครับสหายนักขกทุกท่าน